สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอแสกกลางแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอแสกกลางหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม รุ่นนี้นะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมสีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผมนี่นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม หรือประมาณกลางหลังเรานะครับผมจะเป็นทรงหน้าม้าซีทูนะครับผม ด้านบนนะครับผมจะเป็นงานทอแสกกลางแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอแสกกลางหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมวิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถได้หนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมแบบสีใหม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดด้านในกันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับได้ตรงนี้เลยนะครับผมด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำหนักเบานะครับผมรุ่นนี้จะเป็นผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับความยาวประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ด้านบนนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมอาตี๋และช่องอาตี๋ผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ